สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่ติดตามในช่องหมอเทวดาตาบอดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับผมที่ติดตามอาการของ น้องชัยมงคลนะครับผมว่า หลังจากที่ หมอบิ๊กบอสได้นวดรักษาให้กับน้องชัยมงคลแล้วนะครับผมว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ที่รู้ๆแล้วว่า สถิติน้องชัยมงคลนะครับผมแจ็คพอตแตกแล้วตั้งแต่วันที่สามนะครับผมสามารถเดินได้โดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับผมเอาชนะคุณตาเสาทวีพจน์ได้แล้วนะครับผม น้องชัยมงคลทำสถิติแตกแล้วนะครับผมอำเภอม่วงสามสิบอุบลราชธานีของเรา วันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะมานะครับผมสัมภาษณ์น้องชัยมงคลนะครับผมหลังจากช่วงที่รักษาวันแรกจนถึงวันนี้เป็นวันที่หกนะครับผมมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนและก็พึงพอใจในการรักษามากน้อยแค่ไหนว่าหลังจากที่ตัวเองได้เดินได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะครับผม รู้สึกอย่างไรอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยลูก
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชัยมงคล บุญราชครับ
ชัยมงคลกุลราช เป็นไงหลังจากที่ได้รักษากับพี่หมอแล้วโดยที่เดินได้ไม่ต้องใช้ไม้เท้า
เบาตัวดีใจครับ
ดีใจมากไหมลูก
ครับผม
อ่าทุกวันนี้หนูเดินเองได้แล้วใช่ไหม
ครับผม
เมื่อเช้าเห็นแชทมาบอกว่าเดินแต่เช้าเลย
ครับผม
อ่าลุกขึ้นเองก็ได้
ครับผม
อ่าตะแคงก็ได้
ครับผม
นอนคว่ำเองได้เนาะ อืมโอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะถามน้องชัยมงคลว่าป่วยมากี่ปีแล้วลูก
สามปีจะเข้าปีที่สี่ครับ
สามปีเท่าปีที่สี่แล้วเนาะ อืมเกิดจากอะไรครับ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุอะไรลูก
มอเตอร์ไซค์ชนกับแท็กซี่ครับ
มอไซค์ชนกับแท็กซี่นะครับผมและหนูได้ผ่าตัดด้วยใช่ไหม
ครับผม
ผ่าตัดสมองด้านไหนครับ
ด้านขวาครับ
ด้านขวาแล้วมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้านไหนครับ
ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายเนาะอ่าหลังจากที่มารักษากับพี่หมอผ่านไปทำสถิติแตกภายในสามวันสามารถเดินได้นี้รู้สึกยังไง
ดีใจครับ
มีคนอื่นเขาทำมาก่อนหน้านี้เจ็ดวันเดินได้หนูทำได้สามวันนี้ สุดยอดมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปพบนะครับผมในการเดินของน้องอ่ะลุกขึ้นเลยลูกเก่ง ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวยืนสัก ยี่สิบวินาทียืนก่อน ให้เลือดลงฝ่าเท้าก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ยืนหน้าประตูเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมาเดินมาเลยครับ ค่อยๆนะ
เดินค่อยๆเพราะว่าประตูมันแคบออกจากประตูก่อนเออ
ค่อยๆ โอเค เดินมาเลยครับ สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมสามวันทำสถิติแตกอ่าเดินมาเลยลูกค่อยๆก้าวธรณีประตูอ่าโอเคตั้งท่าก่อนทำสถิติแตกนะครับสามวันเดินได้นะครับผมที่ป่วยมาเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ ปีนะคุณตาเสาทวีพจน์ทำสถิติแตกปีที่แล้วเจ็ดวันเดินได้นะครับน้องชัยมงคลทำสถิติแตกสามวันเดินได้นะครับผมมาเกิดใหม่ที่เรือนอโรคยาเทวนาคินสถานที่ของเรานะครับผมเป็นภพเป็นภูมิหมอภูมินาคราชนะครับผมให้ชีวิตใหม่ทุกคนนะครับผมที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับอ่า
เดี๋ยวก็ตกย่านถอยไปกัน
โอ้อยู่
เดินโชว์เลยลูกสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมครับกำลังใจนะครับจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ให้กำลังใจน้องชัยมงคลนะครับผม
กลับไปเออ
มีส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องนะได้เดินได้แล้วก็สุขภาพดีขึ้นและที่สำคัญกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือคนในครอบครัวนะครับเก่งมากเลยนะครับผมทำสถิติแตกนะครับผมสามวันเดินได้สุดยอดมากๆเลยโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม
มันแคบ <laughs> เอาคุณหมอหลบ <laughs>
อ่าเดินเลยลูก
เออเอาถอยกลับมาอืม
ลงแล้วก็สิเห็นแล้วแม่
ลงแล้วลงแล้วเออลงดีนะลงเออลงแล้วเออ
อ่าวันนี้ส้นเท้าลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหกวันนะฮะ
อืมค่อยกดลงอืม
วันที่หกแล้วนะครับส้นเท้าเรียบลงเรียบร้อยนะฮะคุณตาเสาจ๋าคุณตาเสาเจ็ดวันคุณตาน้องชัยมงคลสามวัน
ตีโค้งมาลูกอืม
ทำสถิติแตกแล้วมาเดินเข้ามาในห้องมานั่งรอในห้องแอร์เอ้า <laughs> อะไรลูก
มาหลบ
เออ เริ่มเจ็บๆกันนะ
มา เดินมา
เริ่มเริ่มเริ่มเจ็บๆ
ค่อยๆเออ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ลง
เออ
บอกไงให้มอง
อุ้ยจะคิดเดินได้
ไข่มุกหลบพี่อ้างเร็ว
เดินลูกเดินมานี่เร็ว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 มานี่เร็วมานี่
พี่จะเข้าธรณีประตูแล้ว
มานี่มาหาพี่หมอมาหาลุงหมอเร็ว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 
เดี๋ยว
บอจังได ฉีดยาซะเนาะ เนี่ยพี่อากเดินเก่งแล้วเนี่ย
อ้าว
นั่งลงเลยลูก นั่งพัก
นั่งลงแล้ว เป็นยังไง
โอเคเออ
โอเคครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะครับผมที่ติดตามอาการนะครับผมหลังจากที่หมอบิ๊กบอสนะครับผมได้แก้การนวดรักษาให้กับน้องชัยมงคลนะครับผมวันนี้ก็ หมอบิ๊กบอสดีใจมากๆเลยนะครับผมที่นะครับผมเห็นผลผลิตผลลัพธ์ในสิ่งที่ตัวเองนะครับผมให้ชีวิตใหม่กับคนไข้นะครับผมวันนี้และเป็น เป็น กำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะครับผมในการสร้างสรรค์นะครับผมคุณงามความดีต่อไปและก็ช่วยเหลือผู้คนต่อไปนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมกำลังใจที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบพระคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านและก็ผู้ติดตามทุกท่านที่คอยกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเป็นกำลังใจให้หมอบิ๊กบอสตลอดเลยนะครับทุกๆเคสทุกๆคนไข้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมท่านผู้ชมครับ บุญกุศลในครั้งนี้นะหมอบิ๊กบอสก็ขอนะครับผม แผ่บุญกุศลให้กับเพื่อนๆทุกคนใน YouTube ใน Facebook และทุกท่านที่ติดตามหมอบิ๊กบอสนะครับผมให้ได้รับบุญกุศลด้วยกันจากการที่หมอบิ๊กบอสได้ช่วยเหลือผู้คนให้ชีวิตใหม่ทุกคนในวันนี้นะครับผมมาเกิดใหม่ในสถานที่อโรคยาเทวนาคินณสถานที่ตรงนี้นะครับผมสำนักงานแพทย์แผนไทยหมอเทวดาตาบอดนะครับผมอโรคยาเทวนาคินณสถานที่ตรงนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปพบกันในวันที่เจ็ดในวันพรุ่งนี้นะว่าอาการของน้องชัยมงคลนะครับผมจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอย่าลืมนะกดติดตาม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอบิ๊กบอสและก็น้องชัยมงคลด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ยืนเลย